สร้างความแตกต่างของตัวเองให้เจอครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอนครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามที่เรามีอยู่ในตัวเองครับหามันให้เจอครับหาเจอเมื่อไหร่รวยเมื่อนั้นครับถ้าหาไม่เจอรีบหาให้เจอครับวานเป็นคนหนึ่งวันกล้าพูดเลยว่าไม่ได้เป็นคนที่เก่งหรอกครับเรียนมหาลัยโอ้โหคุณกว่าจะผ่านมาได้กว่าจะจบมาได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีทีมีท้อแท้บ้างแหละบอกเลยว่าไม่เป็นคนที่ไม่ได้เก่งในช่วงมหาลัยแต่สาระสำคัญคือรู้ได้เลยครับว่าเมื่อจบออกมาแล้วต้องคิดว่าวันนี้เราทำอะไรเพื่อประโยชน์สังคมบ้างหรือวันนี้บอกกับตัวเองครับว่าแน่นอนว่าเราเข้ามาทำออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้อยากขอเงินที่บ้านขอดูแลตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนี่คือสิ่งที่วันบอกเพราะสิ่งที่วันเลือกมาแล้วว่าโอเคตัดสินใจแล้ววันก็เท่ากับว่าวันนี้วันตัดสินใจแล้วว่าวันจะมาทำออนไลน์แบบเต็มตัววันก็จะไปให้สุดวันจะไม่หันเรือกลับไปแล้วเพราะถ้าวันหันเรือกลับไปแปลว่าวันจะต้องเริ่มใหม่อีกกี่ครั้งอะแต่วันนี้วันบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่วันทำอยู่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่วันรักสิ่งที่วันชอบและวันกำลังบอกตัวเองว่าวันนี้วันต้องการเป็นแบบอย่างให้เยาวชนวันนี้วันต้องการเป็นแบบอย่างให้กับเด็กหลายๆคนที่รู้สึกว่าใครที่แม่งเคยดูถูกกูและมันดูถูกความฝันอีกนะหรือใครที่แม่งวิจารณ์กูอยู่นั่นแหละถ้าดูถูกก็ไม่ว่าหรอกแต่พอมาดูถูกกับความฝันเนี่ยเจอกันหน่อยหรือบางทีอะถ้าเราเป็นแบบอย่างให้กับเด็กและเยาวชนวันนี้ว่าเราเริ่มมาจากสิ่งที่ไม่มีพ่อแม่ช่วยไม่มีพ่อแม่ support เราเข้ามาอยู่กรุงเทพด้วยตัวคนเดียวเราเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวในกรุงเทพกลายเป็นว่าอะไรครับเด็กหลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็รู้ได้เลยว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพด้วยตัวคนเดียวก็สามารถอยู่ได้ก็สามารถรวยได้นั่นแหละครับวันจะเป็นแบบอย่างให้กับเด็กและเยาวชน